เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ไปลุยกัน
Eu quero tchu, eu quero tchá. Se liga nessa nova onda. Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Vem! Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá.
สวัสดีครับก้อยนะครับ ผมกำลังจะออกจากชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับนะ จะไปซื้อรถ จะพาไปดูวิธีซื้อรถ วิถีชีวิตพ่อค้ารถนะครับนะ ตามมา ไกลมากนครนายกนะครับโอ้สุดเลย นั่งจะเมื่อยตูดนะ นะครับตามสไตล์นะครับซื้อก็ต้อง แกะก่อน ต้องคมต้องชัดนะดูโดยรวมก็น่ารักละ เดี๋ยวขอดูเล่มนะอันดับแรกเลยก็ดูทุกหน้านะครับเราซื้อทุกหน้านะหน้า18เนี่ยจะเป็นบันทึกหลักๆเลยครับสำคัญมากหน้า18เนี่ยพูดง่ายๆมันคือชีวประวัติของรถเลยบอกเลยนะครับถ้ามีตาไก่เนี่ยเดิมสนิทนะครับเนี่ยชัดเจนเนี่ยเม็ดโอเม็ดอาร์ก็มาตรวจเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับหามุมแสงตกสะท้อนนะครับโอเคพยายามนะครับดูให้เรียบๆเข้าไว้เนาะเรียบอย่ามีรอยเชื่อมรอยปาดหูพวกอะไรแบบนี้นะถ้าเป็นรอยเชื่อมเดิมเนี่ยน็อตยึดกระดองนะครับนะอย่าให้มีรอยแกะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับจ่ายตังค์ทำสัญญากลับบ้าน พยายามนะครับลงวันที่นะให้ชัดเจนชื่อนะครับเจ้าของเล่มลงให้ตรงนะครับพยายามซื้อรถซื้อกับเจ้าของเล่มนะก็พยายามโอนเงินให้กับเจ้าของเล่มเนี่ยครับเลขเครื่องเลขตัวถังนะลงให้ตรงนะครับอย่าพลาดนะ หนึ่งคันนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวยังเหลืออีกสองนะนี่ชีวิตพ่อค้ารถนะครับนะไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายไม่ได้สวยหรูนะครับนะอย่างที่ใครๆคิดนะครับนะ ในกรณีที่ไม่ได้ทำรถประมูลนะ ก็ต้องอย่างนี้แหละครับนะเดินทาง เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ได้รถแบบนี้ไปขายได้เลย ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปบิ้วอะไรเลยแค่ทำความสะอาดเขาขายได้เลย ไปต่อครับคันแรกนครนายกคันที่สองนะครับเสรีไทย
นครนายก ตรงนี้เสรีไทย
เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับนะว่าสวยขนาดไหนนะแต่เขาจะรู้แหละครับพ่อค้านะครับที่ซื้อให้เขาจะรู้ว่าเราเล่นแต่รถเดิมนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ารถนะครับนะเป็นรถบ้านแล้วซื้อมานะครับนะพวกขอบประตูเนี่ยสะอาดอย่างเงี้ยแสดงว่าเจ้าของนะครับดูแลรักษานี่เดิมหมดนะครับนี่น็อตนะไม่มีขยับเลย ไล่มาสีด้านๆนะครับเนี่ยเพจตึงๆที่พลาสติกยังอยู่เลยนี่น็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเลย รถกรุงเทพนะครับส่วนมากไม่ค่อยเยินอะ เลขเครื่องตำแหน่งที่เลย
จัดดีครับ
เดี๋ยวมาดูพี่โด่งครับพี่โด่งนี่จะลำบากสุดนะครับตอนตามเขาให้มาทำอะไรนะงาน
มาเป็นเซลล์ครับ
มาเซล
กระหน่ำ summer sale
นี่ นี่มาดูพี่โด่งมุดมาเลยทำงานนะใครว่าสบาย
เวลามาดูรถที่ไรฝนจะตกนะครับ <laughs> นี่โอเคไม่ขยับครับ
อย่างนี้ก็ซื้อได้เลยมาดูต่อนะครับนะกับรีโวถ้าเป็นพวกกระบะตอนเดียวนะครับเวลาซื้ออันดับแรกเลยก็ต้องดูพวก liner กับพวกลอนกระบะนะครับ ว่าทุบมาเย็นขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าน่ารักนะครับก็ขนาดนี้นะครับไม่บุบไม่เบี้ยวอย่างเงี้ยตู้ก็สวยกระจกร้าวพี่โตบอกว่าลดให้อีก10,000วันละวันละนี่มาดูด้านหน้านะครับฝานะครับเดิมๆแท้ๆน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ LR ดูพร้อมไปกับเม็ดอาร์คนี้นะครับนะซ้ายขวาเสียงเครื่องนะครับก็นิ่งๆเข้าไว้สายน้ำมันอย่าพุ่งสติกเกอร์นะครับนะรีโวต้องมีนะครับพี่มุดอีกอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ ผมดู เลขตัวถังเลย
เนี่ยแล้ว เมียก็บอกหาแอบไปเที่ยวเที่ยวได้ไงเพื่อนขนาดนี้
เคยไหมนี่คนเป็นเมียเคยเห็นไหมผัวลำบากขนาดนี้นี่ฝากบอกนะ
เคยอ่ะ น็อตเดิมไม่ขยับตรงครับ โอเคชัดครับ
เครื่อง บอกเลยนะครับนะชีวิตพ่อค้านี่
นี่อันนี้คัดของสุ
ลำบากครับไม่ได้ง่ายนะครับนะอย่างที่ใครๆคิดนะครับนะต้องทนแดดทนฝนวันนี้ก็มา400 โล ต้องบอกนะครับเป็นพ่อค้ารถไม่ง่ายนะไม่ใช่ได้ตังค์อย่างเดียวบางคนบอกสบายไม่ได้สบายนะถ้าทำแบบตั้งใจนะครับนะไม่ได้ไปเอารถประมูลนะครับไม่ใช่ไปจิ้มมาที20-30 คันนะครับนะก็จะลำบากนิดนึงนะบอกเลยนะว่า ตั้งใจทำ อยากให้มาดูก่อนว่ารถสวยจริงหรือเปล่านะครับนะ แวะเข้ามาจากโตรถดีสวัสดีครับหากคุณสนใจรถมือสองสวยๆหรือสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อรถมือสองฝากกดถูกใจกดติดตามเพจโตรถดี2สาขาไม่ว่าจะเป็นโตรถดีหรือโตรถดีเครือสหพัฒน์